I remember all the days I wished I fit in. Look back and wish I listened, now it's taxing to be different. I remember all the pain I thought I lived in. And on the cool, this kinda trash how they glorify the ignorant. I've been working on my habit of rapping about how I'm rapping. Trying to change my bracket, trying to change my understanding. Watch my mouth before they watch me in that wooden onesie. In a jacket that I got in way too early to be comfy. I'm trying to
ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ เราจะไปไหนคะวันนี้เราจะไปไหน
ไปไหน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 
เราจะไปไหนเราจะไปหัวหินกันนะคะทุกคน แล้วตอนนี้เราจะไปส่งงานก่อนใช่ปะ อะไรเมื่อกี้ด่าว่าเจ็บแม่เหรอ
บ้า อันนี้เราจะไปส่งงานแล้วก็ไปหัวลำโพง
อืม
แล้วก็สองคน
อืม
ภาวนา ถ้ามึงได้ดูคลิปนี้ มึงจะเห็นว่าเพื่อนอ้อนวอนขนาดไหน ให้มึงตื่น กูขอร้อง อีดอกช้าอยู่คนเดียว เออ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 
อ้าวตก
ชื่ออะไรนะ ขอบคุณค่ะ เย้
How'd I get here? It's never quite clear, but one day my time will come. I will soon disappear. You found me like that, you brought me on back. You stood there under the door wearing elegant rings.
ถึงไหนแล้วคะ ถึงไหนแล้วคะ
ถึงหัวหินแล้วค่ะ
ถึงแล้ว
โอ้ยผิวแทนใส่แดดแล้วอะไม่นะ ยังไม่ได้เล่นทะเลเลย
ไม่นะ สวยมากสวยมากทุกคน สวยมากโหฟูแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เราอยู่ห้องพักเราโคตรสวยเลย แสงดื้อมากอะแสงดื้อมาก อันนี้คือกระจกนะคะทุกคน เห็นเพื่อนเรา อันนี้ก็คือห้องโดยรวมของเราทุกคนมันดีมาก มีห้องครัว ถ้ามีห้องน้ำทุกคน เอารวมๆก็
Life's whooping my ass, I guess I'll read the score. I know my friends have my back, I guess I might have to pass. They'll throw the oop and I'll be gliding like a UFO. Why you ain't shoot that for? Word. If we win, I guess I should do that more. No, when I'm in and haters will wish it was them that scored. 'Cause I'll be winning MVP before they realize they the people who I stayed there for. The city don't care no more. Nah. So don't hit me back, I'll hit you first. Something new that I'm doing while I'm changing up the music, yeah. You ain't knew it, why you ain't say those words? Otherwise, join the crowd getting loud, going stupid, yeah.
ทำอะไรอ่ะ
เอ้ย เก่งมาก ทำเร็วหน่อยดีแล้ว
เฮ้ยหายกะ
เรากำลังจะไปไหน
ถึงแล้ว
กำลังจะไปตลาดนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่
เราไปตลาดทุกคนถือประกอบมา
ไปเจ้า ไปหาดูทุกคนเฮ้ย นี่ไงถ้าถ่ายรองเท้า
นี่รองเท้านะคะทุกคน
ดังหมดกัน
อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่โรงแรมมันเป็นคอนโด เรามาเช่าคอน เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ คอนโดใช่ไหม
คอนโดแล้วเขาก็แบบเหมือนทำให้แบบ เช่าเป็นรายวันอะ ทำเหมือนโรงแรมอะไรเงี้ย
นี้เรามา กิน
กินข้าวค่ะ
มาแล้ว ทุกคนดูความนี่สิคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรากำลังจะไปหารถท้ายๆคันไหน เนี่ย เออสีส้มสองคันน่ารักปะ สวัสดีจ้า นี่ถึงแล้ว
เหมาตลาดมาเดินเอง
เรามาถูกที่ปะ
คือเงียบมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกิน ก๋วยเตี๋ยวเรือ ทุกคนค่ะ อยากกินเตี๋ยวเรือแต่ว่า ปิด เราจะมาดูกันว่าเราจะได้กินอะไร กินอะไรคะ อ๋อมีปูมาด้วยคิดหนักอิ่ม
ขนมจีนน้ำยาปูม้าค่ะโอเค
เย้ เย้ คุยกับใครอ่ะ
อุ้ยตายแล้วคุยกับผู้ชาย
เออคุยกับผู้ชาย แรงนะคะ ชมใหญ่มากขอบคุณค่ะ ใหญ่มากทุกคนไอแทมเที่ยวกับหน้ายกไปเที่ยวกับหน้า ไปดิ ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักค่ะ ต่อไปนะคะทุกคน เราก็จะไป คาเฟ่นะคะ
And when you stay still, lie upon the dark hill, moment.
Hello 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 ถึงแล้วค่ะ เย้ เราได้มาทะเลจริงๆไหมทุกคน
ไม่จริง
ทะเลไม่จริง
เรามาเที่ยวกาญจนบุรี
ใช่ มีอ่างเก็บน้ำด้วย ถึงคาเฟ่แล้ว
ก็ คาเฟ่อะไร
ไม่บอกหรอก
เดี๋ยวมาถ่าย
ก็คือเราจะกลับกันแล้วนะทุกคนรูปกันไปแล้วใช่ถ่ายรูปแปะแปะ
เราใช่เราถ่ายรูปกันไปเยอะแล้ว
ไม่รอดูรูปในไอจีกันนะคะ เดี๋ยวแปะไอจีให้แปะโอ้โห
Hopefully, you're no Randy Jackson, it's a no for me. You and me together, that's supposed to be. I just need a second, slow down, slow down. Happily, actually, there's no one going after me. Thinking about the situation's bad for me. I just need a
สวัสดีค่ะ แล้วโผล่นี่เฉยเลยแถมว่าชุดเปลี่ยนด้วย
ทะเลไม่ใช่เขา
อุ้ยไปถ่ายรูปกันดีกว่า
เย้
Dreams. And when you stay still, lie upon the dark hill, momentary death while I hold you. Patience while I grab my space.
นี่เรามากินข้าวจ้า
เราจะมากินข้าว
ก็คือโดนแกง
ใช่ คือใครแม่งสรรหาตลาดคะพูดค่ะ
คือ
ใครเป็นคนสรรหา
เราจะไป อะไรนะตลาดนศิลาใช่ไหมแล้วก็ตามแมปมาสรุปเอ้าคือตลาดโต้รุ่งที่เรามาเมื่อวานไอ้เหี้ยคือแบ่บอ่ะ
ตลาด ใช ก็เงา
แล้วก็พูด
มันมีข้างหลัง
มีพูดว่ามึงหน้าแบบหน้าเดินกว่าตลาดที่แบบพวกมึงหาอีก ในรูปอะหน้าเดินมาก
มันอาจจะเป็นแบบ
มุมกล้องมุมกล้อง
ช่วงที่คนเยอะ
ช่วงวันหยุดนี้เปล่า
เออ ใช่ อันนี้คือเงียบไปละ
เงี้ยว
เงียบกว่าตลาดโต้รุ่งอีก แล้วก็หนังชีวประวัติเรื่องหนึ่งอะ เรื่องที่มันเกี่ยวกับการ
คืออะไรจ๊ะ ต้มเลือดเหมือนของสองเรา
มันคือต้มเลือดหมู
เดี๋ยวจ้า
ทำอะไร
ทำหลอดไฟ
พี่เบนของกู
ไปแล้ว เออ อันนั้นกูหลับทั้งเรื่องเลย
สวัสดีค่ะ เย้ เย้ซ้อม วันนี้เราจะไปกินข้าวกัน แล้วก็เดี๋ยวจะเช็คเอาท์ออกแล้วจะไป Market Village
ใช่ค่ะ เป็นห้างของหัวหิน
ไป มาทำอะไรคะ มารับประทานอาหารค่ะ ดู ตรง
เฮ้ยพูด
เปิด แล้วจะไป แล้วนั่งมาไปกี่ชั่วโมง โอ้โห6 ชั่วโม
ใช่เพราะ6 ชั่วโมงครึ่งด้วยจ้ารอบนี้แบบช้ามาก นี่ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับทริปหัวหินไปเด่นมีหัวหินไปค่ะ ไปไม่ได้อะ บายอีบ๊ายบายเนาะ
I remember all the days I wished I fit in. Look back and wish I listened. Now it's taxing to be different. I remember all the pain I thought I lived in. And on the cool, this kind of.